สวัสดีค่ะว่ายงามเลยเนาะ
น่าไปประกวดนางสาวไทย
วันนี้นะทุกคนเราจะพาทุกคน วันนี้เราเป็นนางอะไรวะ
นพมาศ
ไม่ใช่
<chuckles> นพอะไรวะ <chuckles>
ไม่
อา
ไก่ทองอ่ะไอ้เข้มันคาบใครไป
อ๋อ เดี๋ยว
กะเพรา
ถามพระ
อ๋อ ตะเภา
ใช่ไหมนางตะเภาทอง
ตะเภาแก้วตะเภาทอง
นะ
วันนี้เราเป็นตะเภาแก้วตะเภาทองเนี่ยเพราะว่า
เนื่องจากเป็นเมียของคุณคอคโคไดอีกทีหนึ่ง
ใช่เพราะว่าต้นข้างๆของเราคือไอ้เข้
คุณชาละวัน
หรือจระเข้หรือ Colocasia crocodile leather
ถ้าคนพิจิตรจะรู้ชื่อในนามว่า
ชาละวัน
ชาละวัน
อันนี้ชาละ2 วัน ชาวฮาไปไหน
อันนั้นไม่ได้ชงนะ นะฮะ
โอเคเข้าเรื่องสาเหตุที่เราต้องพามาโชว์ต้นนี้นั่นก็เป็นเพราะว่ามันเป็นอีกต้นหนึ่งที่มีเสน่ห์นะ
และราคายังไม่แพง
และราคาย่อมเยามากๆเรียกได้ว่าเป็นไม้ อะไรวะที่เราคุยกันไว้อะ
คือมันไม่มีราคาแต่
ไม่ใช่ประโยคที่หนูพูดไว้มันคือเด็ด
ที่เหมาะกับร้านกาแฟอ่ะ
เดี๋ยวไม่ใช่ อะไรวะตอนเราตกลงกันไว้ก่อนอัดไง มันไม่
เป็นของที่เหมือนอาจจะไม่มีราคา
อ๋อ มันเป็นไม้ที่ไม่ดังแต่ต้องมีประดับไว้
นี่
นี่เอาไปสักหนึ่งมุกนะคะ มันไม่ดังแต่ต้องมีประดับไว้
เพราะอะไร
เพราะว่าในตระกูล Colocasia เนี่ยมีโอ้โหไม่รู้กี่สายพันธุ์ต่อกี่สายพันธุ์
ถูกต้อง
ตอนที่เขาฮิตกันแรกๆมีอยู่ประมาณ70กว่าสายพันธุ์ตอนนี้ไฮบริดไปเพิ่มไปไม่รู้กี่สายพันธุ์แล้ว
อืม
ซึ่งไม่ว่าจะมีต้นใหม่ต้นเก่าเพิ่มมาต้นเก่าจะมีกระแสขึ้นมาหรือว่าอย่างไรก็แล้วแต่ Crocodile Leather ยังเป็นต้นที่
อืม
คนยังไม่ค่อยพูดถึง
อย่าลืมนะมันหมุนนะหมุนวนเล่นนะ
ราคา แต่มันหมุนนะมันเหมือนการ random นะ
วันหนึ่งอาจจะมาหา
มันเหมือนการ random นะในการวงการต้นไม้นะทุกคน
ใช่
อันนี้เดี๋ยว
ให้ดูใบใหม่ก่อนเลยเหรอ
อันนี้คือใบใหม่นะทุกคน ซึ่ง crocodile เนี่ยเป็นหรือว่าหนังจระเข้ชื่อไทยของเขาหนังจระเข้หนังจระเข้มาจากไหนนั่นก็เป็นเพราะว่าลักษณะของใบเขาอะถ้าเต็มฟอร์มอะมันจะมีความยับย่นคล้ายๆหนังจระเข้ นั่นแหละแต่อันนี้ก็คือยังไม่ค่อยเต็มฟอร์มเท่าไหร่แต่ความสวยงามเราเริ่มเห็นแล้วเรามองความสวยงามเสน่ห์ของเขาจากความเป็นกำมะหยี่บนใบของเขา
นี่เริ่มยับเลยเนี่ยเห็นไหม
นี่เห็นไหม ความเหลือบกำมะหยี่ของเขาเลยดูดิ
อืม
มันสวยนะแล้วที่สำคัญที่บอกว่าถึงแม้เขาจะไม่ดังแต่ว่าต้องมีประดับเพราะอะไรรู้ไหม
อืม เพราะว่า
เขาเป็นไม้ที่มีเสน่ห์ถึงแม้ว่าตอนนี้ใครที่ปลูกไว้จะไม่สามารถขายทำกำไรกับเขาได้หรือออกช้าแต่ว่าขอบอกว่า ร้านกาแฟ
อืม
ร้านอาหารยังไงต้องมีต้นนี้ประดับไว้
อือฮึ
เพราะมันสวย มองมาไกลๆคุณจะเห็นใบความเป็นกำมะหยี่แล้วใบยับยับ
อือฮึ
แล้วที่สำคัญดูต้น ลำต้นของเขาเนี่ย
อือฮึ
เป็นสีดำเข้มทะมึน
สวยมากเข้ม
สวยต้นเขามีเสน่ห์นะ
ดำๆองแดงองแดงชมพูไหม
เขาดำดำเข้มแบบสวยอะ
อืม
ในกล้องอะอาจจะดูแบบว่าไม่ค่อยชัด
อืม
แต่ถ้ามาเห็นด้วยตาเปล่าเขาเป็นต้นที่มีเสน่ห์นะ
อืม
นี่แล้วแหงนขึ้นไป แหงนขึ้นไปดูใต้ใบ แหงนขึ้นไปดูใต้ใบ สวยไหม
อืมนี่
เพราะกระดูกหลังใบชัดมาก
ลวดลาย อืม
นี่นึกว่าฟาโรห์นอนคว่ำ
อือฮึ ใช่สวยนะ
ประมาณฟาโรห์นอนคว่ำได้เลยเพราะกระดูกเขาชัดมากเขาจะเป็นความเป็นกระดูกนูนสีดำนี่ไง
อืม อือฮึ
เป็นไง
อืม
นี่ตากล้องถึงกับตะแคงเมื่อยคอกันเลยทีเดียวเชียว
ใช่ จ้างมาแพง
นะคะ แล้วอันเนี้ยนะ ต้นเนี้ยเรารับมาคือเป็นต้นใหญ่
อือฮึ
ราคาไม่ได้แพงมาก ท่านซื้อมาเท่าไหร่ ไม่เกินพันอะ
อาใช่
ไซส์ใหญ่ไม่เกินพันมาอยู่กับเราเนี่ยแตกใบใหม่มา2ใบ
อือฮึ
นะคะแล้วก็ไหลที่แบบว่าโอ้โหพลุ่งพล่านลุงลังมากนะนี่ดู นี่เลยอันนี้ก็คือเป็นดินเหนียวก็คือดินเก่าที่เจ้าของเก่าเขาปลูกไว้เลยนะ
อือฮึ
เขายกมายังไงเราก็ปลูกไปอย่างนั้นเลยเนาะเพราะว่าเราเห็นว่าไหลเขาก็เจริญเติบโตดีแล้วเขาก็ต้นเขาโตดีด้วยนะคะแต่ว่าเราก็มีใส่ปุ๋ยบ้างเป็นปุ๋ยคอกบ้างปุ๋ยไส้เดือนบ้างนะคะบำรุงเขาไปเนาะเราก็จะเห็นว่านี่ไหลใหม่ที่ออกมา
เนี่ย อืม
ไหลโตโต โตเท่านิ้วโป้เลยนะ
ใช่
แต่ว่าไหลเดิมนี่ เอวบางล่างผิวเป็นไงนี่เห็นไหมเอวบางล่างผิวเลย
อา อือฮึ
นะแต่พอไหลใหม่นี่โอ้โหหัวโตโปมาเลย
เออเพราะของอันตัวที่ออกใหม่ๆจะใหญ่กว่า
นี่ ใช่เพราะว่ามันมาเจอการบำรุงด้วยไงเพราะตอนแรกมันมีแต่ดินเหนียวก็อย่างที่บอกดินเหนียวอ่ะมัน
อืม อืม
ดินเหนียวที่เขาขายกันอ่ะที่แพ็คเป็นถุงกลมๆขายอะนะ
อืม อ๋อ
มันไม่ค่อยมีสารอาหารมันไม่ค่อยมีอินทรีย์วัตถุพอเรามาเพิ่มในส่วนของปุ๋ยคอกหรืออะไรเข้าไปอย่างเงี้ยมันก็เหมือนเขาได้อาหารเพิ่มขึ้น
อืม อือฮึ
มันก็เลยส่งผลให้ไหลใหม่ของเขาเนี่ยมันใหญ่โตหัวโปขนาดนี้
ท่านใส่อะไรเพิ่มไปบ้างเพื่อให้ FC ได้เป็นประโยชน์
ปุ๋ยคอก
อืม
ปุ๋ยขี้วัวนั่นแหละปุ๋ยขี้วัวปุ๋ยมูลไส้เดือนแค่นั้น
อืม ใส่เยอะไหม
ไม่เยอะใส่ไม่เยอะก็เนี่ยหยิบมือนึงโรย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 
อา
แล้วก็มีน้ำหล่อเขาไว้แบบนี้
อืม อือฮึ
แบบนี้
นี่หล่อน้ำไว้
หล่อน้ำไว้รดน้ำทุกวัน
เราจะออกไหลดกๆมาแล้วรากแน่นอึ๊บเลยเนี่ยดูดิ
ใช่ใช่ นี่แน่นมากเนี่ย
อืม
แล้วก็อันนี้คือเขาแบบว่าแดดด้วย
อือฮึ
รับแดดเต็มๆใช่เลี้ยงแดดเต็มๆ
เพราะเนี่ยเราเลี้ยงเต็มแดดเลยเนี่ยเห็นไหม โล่งๆกันเลยเนี่ยให้เห็นเลยข้างบนนี่เลย
ใช่แล้วก็ดูความสวยงามด้านบนเนี่ย
อือฮึ
เขาเป็นไม้ที่สวย
อือฮึ
ถามว่าราคาตอนนี้เป็นยังไงถ้าเป็นต้นเล็กๆนะ
อือฮึ
ต้นเล็กๆไซส์เล็กๆเลยเนี่ยก็เห็นเขาขายกันตั้งแต่ราคาประมาณ200ขึ้นไป
อือฮึ
แล้วแต่ขนาดนะ
แล้วแต่ขนาด
ถ้าเล็กมากๆเลยก็ประมาณ200-300
อืม
ถ้าโตขึ้นมาอีกหน่อยแบบชำรากดีแล้วพร้อมเจริญเติบโตก็400-500ขึ้นไป
อือฮึ
นี่เลย
แล้วแต่ขนาดเด้อถ้าไซซ์ใหญ่ๆอย่างงี้มันก็แพงกว่านั้นอยู่แล้ว
แล้วแต่ขนาดนะจ๊ะ ถ้าไซส์ใหญ่ๆก็แพงอยู่แล้วนะคะแต่ว่าเรียกได้ว่าถึงแม้ว่ากระแสเขายังจะไม่มีช่วงนี้แต่ถ้าวันหนึ่ง
อืม อืม
เกิดมันเป็นกระแสขึ้นมา
มันกำลังถูกอย่างเงี้ยก็เนาะก็อาจจะเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์
ใช่ คือ ปลูกประดับก็ได้ประดับสวยๆอย่างที่บอกร้านกาแฟร้านอาหารต้องมี
อืม ใช่เพราะหน้ามันสวยนะดูดิ
ถูกต้องเนี่ยหน้ามันสวย
เนี่ย มันก็มีความเค้าโครงของเขาเห็นไหม
ใช่
เนี่ย
ใช่ ใบเขาจะมีเป็นพื้นสีเขียวที่มองดูแล้วคล้ายๆกำมะหยี่
อือฮึ
มันจะดูแบบเหลือบๆเนาะ
อืม
มันจะดูเหลือบๆมันสวยดีนะ
อันนี้ อันเนี้ยใบเก่า
อันนี้ใบเก่า
นี่เนี่ยอันเนี้ยใบใหม่มา
ใบใหม่เห็นไหมต่างกันไหม
ใบใหม่ก็จะออกสีอย่างนั้นอืม
แต่ถ้าเจอแดดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเขาก็จะมีความเขียวแบบนี้
ถ้าดูไกลๆรู้เลยนะเป็นความกำมะหยี่
ใช่ไหม
อืม
สวยสวยเป็นอีกต้นหนึ่ง
อืม
ที่สวยแล้วก็แนะนำเพราะว่าตอนนี้ราคายังไม่แรงมาก
ใช่
แล้วก็คือมันก็สามารถขายได้แหละแต่อาจจะไม่หวือหวาเท่าตัวที่แบบกำลังมีกระแสอะไรอย่างนี้
อือฮึ
แต่ก็
แต่ถ้าวันหนึ่งเขามาเราก็สบาย
ใช่
เขาก็ออกไหลออกอะไรเยอะอยู่แล้ว
เขาก็ขยายไปเรื่อยๆปลูกไปเรื่อยๆ
อืม
เนาะเพราะว่าเขาก็เป็นพืชที่โตง่ายเขาไม่ได้เรียกร้องอะไรเลยเขาไม่ได้เรียกร้องว่าเฮ้ยเอาเพอร์ไลท์มาให้ฉันนะเอาหินภูเขาไฟมาให้ฉันนะ
อืม อืม
เอานู่นมาให้ฉันนะเขาก็เจริญเติบโต
อืม
ตามธรรมชาติของเขา
อือฮึ
ขอแค่มีน้ำมีแสงมีปุ๋ยให้เขาบ้างเขาก็เติบโตได้ดีแล้ว
อืม อันนี้เรียกว่าแดดเต็ม
แดดเต็มแดดร้อยฝนร้อย
เลี้ยงแบบแดดเต็ม
เขาเรียกว่าแดดร้อยฝนร้อย
อืม
แล้วก็
น้ำนี่ก็เต็มที่เหมือนกันแหละ
น้ำก็เต็มที่เหมือนกัน
โชกเลยอะ
ใช่ก็ถือว่าโอเคเป็นอีกต้นหนึ่งที่เราชอบถึงแม้ว่าจะไม่ดังแต่ว่าก็ควรมีประดับไว้ค่ะ
อืมทีนี้
นะครบแล้วใช่ไหม
ฝากฝากช่อง
โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็มาแนะนำ Colocasia นะคะ crocodile leather หรือว่าหนังจระเข้เนาะ
เขาอาจจะเป็นม้าในวันข้างหน้าเขาจะไม่เป็น
จระเข้จะเป็นม้าใช่ไหม
ใช่ม้าอะไรรู้ไหม
ม้าอะไร
ม้ามืด เขาอาจจะเป็นม้ามืดในวันข้างหน้า
เป็นไก่ทองหรือเปล่า
<chuckles> ราคาเขาอาจจะมาม้ามืดแซงรุ่นพี่ก็ได้
<laughs>
มันเท่จะตายเนี่ย
โอเค โอเคไม่แน่นะถ้าจับเขาไปไฮบริดกับตัวอื่นเขาก็อาจจะเป็น
เออ ใช่
มีลูกมีหลานที่สวยงามก็ได้
อืม
โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่อง YouTube Xin Fu ด้วยนะคะก็ช่องนั้นจะเป็นช่องที่เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์การพาออกไปนอกสถานที่นะคะไปเที่ยวชมอะไรที่สวยๆงามๆนะคะ
ตลาดต้นไม้มั่งตลาดนัดอะไรงี้ตลาดต้นไม้
ใช่ แล้วก็อย่าลืมนะคะไปกดติดตามหรือกดถูกใจเพจ Xin Fu plants ด้วยนะคะเพราะว่าเพจ Facebook นั้นนะคะเราจะมีไว้ ติดต่อพูดคุยกันนะคะหรือถ้าเรามีต้นไม้อยากจะแบ่งปันเราก็จะไปโพสต์ในเพจนั้นนะคะอย่าลืมไปกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ